แทน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Patty พาแซ่บนะคะ วันนี้เดี๋ยวพากินส้มตำนะคะ อ่ามื้อนี้สิมารีวิวการกิน อืมตำตีนนะคะ วันนี้กินตำตีนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ไม่ได้ตำเองจ้ามื้อนี้แบบ สั่งมาเนาะซื้อมาเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเบิ่งตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ นี่อยากกินน้ำบ่แซ่บบ่นี่โอ้น้ำตัวเป็นตานัวดีดีใส่บักเขียเลียนน้ำบักเขียน้อยๆนะจ๊ะใส่มือเด้อมื้อนี้มื้อนี้สิรีวิวการใส่มือให้กิน ให้เบิ่งเด้อผักบุ้งแม่เอาละเด้อมาเด้อพี่น้องเมื่อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปนะจ้าเมื่อวานนี้บ่สะดวกมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอืมชิมก่อนชิมก่อนอืมนัวนัวนัวอืมอืมกินนำกันพี่น้อง อืมหึอิหยังนอเนี่ย บักกอก บักกอกอ่อนพี่น้องซิมเบิ่งก่อนเด้อมันจะเป็นรสชาติจั่งใดอืม อืมเข้ากันดีดีตัวล่ะอำลำดีดีอืมกินตีนไก่บัดนะอืมยั่วๆจ้ะยั่วๆอืมอืมแซ่บแซ่บผู้ใดอยากรู้ว่าซื้อร้านไหน inbox มาเด้อจ้าเดี๋ยวสิบอกเผ็ดอ่ะ อืม ตำบักหุ่งใส่มะเขือ เป็นกินแค่นวลหน่อยๆสิพี่น้องมันสิแซ่บ มันสิส้มอำลำนี่ดิ อืม ปลาแดกหอมหอม อยากให้ได้กินน้ำ ห่วยมาเผ็ดแท้ เอาละพี่น้อง มื้อเนี่ยมากินยั่วๆพอหาย พอหายเอ่อ กินฮอดกันเนาะเดี๋ยว มื้อแลงมาพ้อกันใหม่นี่เอาเบาๆยั่วเบาๆใจยั่วเบาๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Patty พาแซ่บเนี่ยนะจ้า จ้ามื้อนี้ ไปละจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ